บวชฟักทองแม่ยายครับ อันนี้สุดท้ายเลยนะ ก้นหม้อ บวชตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ แต่เมื่อวานมันร้อนอยู่ผมก็เลยยังไม่ได้กินนะ ก็เลยเอาวันนี้ดีกว่า ของเก่ามันจะมักอร่อยนะ ที่จริงไม่กินเยอะขนาดนี้นะ มันเหลือไว้มันกักอ่ะ ก็เอาหมดเลยแล้วกัน ผมมาทีไรก็ทำตลอดเลย ไม่กินไม่ได้นะ เสียน้ำใจ เสียมารยาท แกชอบทำแบบของโบราณอะไรเงี้ย ไม่ให้อ้วนได้ไงเนาะ ขึ้นราชการปีหนึ่งนี่น้ำหนักขึ้น ไม่ใช่ว่าขึ้นราชการสบายนะ วันพักนะ พักทีละ7วันมั่ง 10วันมั่ง โอ้โห พักทีหนึ่งก็ขึ้น2โล 3โลอย่างเงี้ย แล้วกลับไปนู่นก็ไม่ค่อยลงด้วยสิเราไม่ได้อ้วนนะ แต่ว่าน้ำหนักมันขึ้นแล้วมันลงยากอะเมื่อก่อนนี่ประมาณ 65 เลย 65 นี่ว่าอวบแล้วนะ ตอนนี้ 77 ละ 12 โล โอ้โห ขึ้นมา 12 โลแล้ว 12 โล 8 ปีครับ โอ้โห พอแม่เขาเห็นเรากินของหวานทีนึงอะไรเงี้ย โอ้โห ทีนี้ก็จัดใหญ่เลย พอเราไม่กินมันก็ดูแบบเป็นไรเสียมารยาทอะไรเงี้ย เดี๋ยวอายุเยอะๆค่อยลดค่อยลด ตอนมีให้กินก็กินไปก่อน ตอนไม่มีอันจะกินก็อดอยากค่อยว่ากัน ไม่ใช่ว่าตอนมีอันจะกินไม่กิน ตอนที่ไม่มีจะกิน ไปหากู้หายืมเขามาซื้อกิน น่าจะเปลี่ยนจากอันนี้เป็นเบียร์ช้างสักขวดอะไรเงี้ยนะ หยอกเล่นครับหยอกเล่น อร่อยครับ เดี๋ยวดูรอบหน้าถ้าผมมาเองจะทำอะไร แต่บดฟักทองนี่น่าจะ 2-3 รอบละ น่าจะกล้วยบวชชีหรือไม่ก็ เชื่อมมัน เชื่อมฟักทองอะไรเงี้ย แต่บดฟักทองนี่ 2-3 ครั้งละ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวเอาของหวานอะไรมากินยั่วๆอีก บ๊ายบาย